สวัสดีนะครับ เอาละนี่ก็อยู่ในเกม Team ForTress นะครับ คราวนี้เรามาอยู่ในโหมด Mann vs Machine นะครับ โอเค มีตังค์ห้าพันเนี่ย โอ้โหดีอะ มันต้องซื้อสักหน่อย ไปเลย
What coward is still not ready to fight?
โอ้ โอ้ตังค์เยอะแบบนี้ดีว่ะ โอเค เราก็ไปลุยกันเลยนะครับ ตังค์เยอะดี โอ้ดีอะ แต่ว่า มันไป wave มันไป wave หกร้อยหกสิบหกแล้ว โอ้โห อะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้น มีสาม player ผมกดโอเคเลยนะ กด เอฟ สี่ นะคะ เพื่อโอเค
Sound off if you're ready.
แล้วเราก็จะขึ้นโอเค เคมีบาซูก้า เป็น Soldier Heavy แล้วก็ Demoman นะครับ เรามาอยู่ในโหมด Mann vs Machine โอ้นาย Heavy นายกล้ามาก อุ้ย ทอง เอ้ย ทองเลยเหรอ อ๋อมีผู้เล่นใหม่มาครับ สังเกตได้ด้านบนนะครับ มีผู้เล่นใหม่ เก็บเลือดก่อน แกงกะหรี่
Medic! Put dispenser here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 !
โอ้นี่ไง Demoman นะครับ อึบชึบ อึบชึบ กระโดดไม่ขึ้น ไม่เป็นไร โอเคครับ ข้างล่างก็น่าจะเป็นเวลา เนาะ
This is the final wave. Do not fail me. Five, four, three, two, one.
โอเคนะ เมื่อกี้ปิดไมค์ อ่ะหุ่นยนต์มา เอาไงครับ ยิงครับ เยอะ ถ้าเกิดเยอะก็ยิงมั่วๆเนาะ ไม่สนใจไพโล มั่วๆเลย เออใช้จากที่นี่ ได้ครับ ขอร้อง พี่เฟลไปป่ะครับ อืมอืม เราเราเราต้องไปดักพี่ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ปะอาจจะไปยิงระเบิด ตื่นเรา นี่ครับเรา นี่ครับนี่ครับ พี่เอามือให้ผมก็ได้นะโอ๊ยโอ๊ยจะตายตาย ไดแอนไดโดโมไหน ไดแอนเลยนะพี่
Alert! If they deploy the bomb, all is lost.
เฮ้ยเพื่อนเร็วๆไม่ทัน wave fail no wave fail เนี่ยเวลาเรา fail เราก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ
Now find an upgrade station.
There's a spy over here.
อืม damage เอามาก่อน
Doc, come on, man!
damage แล้วเราก็เอา speed ด้วย นี่ด้วย โอ้เหลือหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแบบไม่ต้องกลัว เราตังค์เยอะอยู่แล้ว
Doc, come on, man!
โอเคตังค์แล้วในที่สุดตังค์เราก็หมดนะครับ โอเคเราก็ไปลุย
Spy over there.
และในที่สุดเราตังค์เราก็หมด อึบชึบอึบอึบอ๋ออึบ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 โอเคเรากด เอฟ สี่ นะครับเพื่อเตรียมพร้อม
I am ready.
เราก็สามารถดูข้างบนได้นะครับว่าใครว่ามันว่ามันจะมีศัตรูตัวอะไรมั่ง
Man up, ladies.
ที่มันอะไรอะ wave ข้างใต้ wave อะ มันจะเป็นจำนวนศัตรูนะครับ
We got a spy!
เยอะจัด
I'm not even winded.
That scout is a spy.
มันเล่นมาได้ ไง
Thanks, Pally. Woohoo!
อึบชึบ
Boys, we have a traitor.
The freaking soldier's a spy. The freaking soldier's a spy. The freaking soldier's a spy.
Bye.
Yeah, yeah, thanks.
อะไรใครมา spy ใครเป็น spy เหลือยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง
Go, go, go!
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบขี้เกียจนะ แม่งไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตอนเริ่มเกมมาตังค์เยอะได้ไง
This is the last wave!
Yo, a little help here?
Five, four, three, two,
โอเคครับปิดไมค์เมื่อกี้
one.
แล้วเราก็จะได้ยินเสียงเอเลี่ยนบุก แล้วเรา ก็ต้องเตรียมพร้อมในการสู้รบนะครับ
Give 'em hell, boys!
มันจะมาจากรถนี่ครับเป็นรถ ผมไม่แน่ใจว่าใช่รถหรือเปล่า มั่วสเกลนี่จะหลบ นี่ครับเป็น soldier อาชีพล้างผลาญ soldier อาชีพนี้ล้างผลาญแล้ว อุ้ยโดโมไนโดโมไน ไป เราโลภครับ และในที่สุดเราก็ตายเพราะเราโลภเห็นแก่ตังค์ เด็กๆไม่ เด็กๆเป็นอย่างนี้ไม่ดีนะจ๊ะ โลภเห็นแก่ตังค์เดี๋ยวจะเป็นเหมือนพี่ ว่าไปกว่า ว่าไปเถอะของเดี๋ยว เนโมไน ปลดล็อกอัพชิเมนอะไรเนี่ย
Get going! I need some doggone help.
ไอ้ยะ ดังตังโดโดโด
Bomb! Bomb down!
เราต้องคอยปกป้องฐานนะไม่ให้ไม่ให้พวกหุ่นยนต์นะคะไป วางระเบิดใส่ฐานเราอุ้ย ตก ผมชอบ engineer มันไม่ต้องทำอะไรเลยอะ เออ ไม่ทำตายตรงนั้น เราตายแทน อืม ไงเพื่อน engineer
Engineer, look out for that sentry buster!
เฮ้ยออกทางไหนเนี่ย ตรงนี้ ไอ้ยะ แล้วมันก็ตาย มันมาแล้วแล้วมันก็ตายแล้ว
Let's go, let's go, let's go.
Alert! The bomb is almost to the hatch.
ใครยิงอะไร ยิงเลยครับ ถ้าเป็นตัวยิงไปเลยครับไม่ต้องสนใจ เราขอเพิ่มด้วยกัน เนี่ยเป็น dispenser ที่ engineer สร้างครับผมผมชอบ engineer มันไอ้นี่สะดวก
Alert! Five. Alert! The bomb is about to be deployed.
อะไรที่เล่นยากเลยหน่อยนะครับเราก็ต้องกะระยะ
You have killed all the spies.
Let's go. We got a spy.
แล้วตายแหละ
Let's give this soup can hell!
Big damn robot.
I need some doggone help.
ยิง ยิงใส่รถนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวเรารอของไปก่อน เป็นเรื่องเป็นแบบเพลเยอร์ เดี๋ยวจะตามรอ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวของก่อนเพลเยอร์ ต้องรีบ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  วับไปเลย ที่เกิดเลย รถ รถ ไอ้ยะตัวระเบิด มันก็มีเหมือนกันครับตัวระเบิด ตอนนี้รู้สึกเหมือนผมจะตายแบบมากต้องซื้อของสักหน่อย ซื้อของเสร็จแล้วก็วาร์ปครับ เล่น เอา เอา นี่ครับครั้งเดียวตาย โคตรโหดอ่ะ ไม่ต้องสนใจอะไรวาร์ปเลย
Help me!
ชึบ อึบ
Yeah, there's a spy over there!
เดี๋ยวผมเล่น mission นี้จบเดี๋ยวผมก็ขอ ตัดผมก็ขอปิดคลิปก่อน
Yo, a little help here?
เดี๋ยวมันไม่มีเวลา ก็คือวันหนึ่งอย่างน้อยมันต้องมี
Well done!
Time to inform your next of kin!
Alert! Another sentry buster has entered the area.
ตัวระเบิด แล้วจะเอาที่ไหนชาร์จของวะ ใครยิงใครยิง
Alert! Do not let the ball.
อ้าวตาย
Alert! Stop! Do not all die at once!
เฮ้ยเร็ววิ่ง
They're deploying the
No wave fail.
Quickly, get to an upgrade station.
แล้วเมื่อไหร่มันจะผ่านวะซื้อของ ชืบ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 นี่ก่อนอืมโอเคเรียบร้อย กด ready
Fall in, men.
Stab, stab, stab.
โหตังเหลือศูนย์
Get bloody going!
Teleporter coming right up. Stab, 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 stab.
Everybody ready?
You did well! Go! I am ready!
Thanks, mate. Medic! Spy here! Spy here!
This is it, the last wave. Defend the facility at all costs. Five, four, three, two, one.
โอ้เมื่อกี้ โหลดกระสุนยิบ
Last one alive, lock the door!
เลย
That there wasn't getting any lighter.
โหลดกระสุนอย่างเร็ว โอ้โห โอ้ รู้สึกเหมือนจะค้าง รู้สึกเหมือนจะค้าง โอเค งั้นเดี๋ยวขอ ไม่ต้องขอละ โอเคครับ ใครสนใจนะครับ โหมดใหม่มาใหม่นะครับ ก็โหลดไปเล่นกันได้นะครับ โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเค อย่าลืมกด Like and Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย